สวัสดีครับผมคุณผู้ชมวันนี้ก็มาอยู่กับผมเอก XZEET อีกเช่นเคยนะครับผมก็ วันนี้ก็มาเล่นเอซ่าจีบสาวนะครับผมคือเอซ่าจีบสาวเนี่ยผมจะย้ายมาเป็นวัน เสาร์กับอาทิตย์ เลยนะครับผม แล้ววันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เนี่ยไว้เป็นอาจจะมีเอซ่านะสักคลิปหนึ่งนะฮะในวันจันทร์ถึงวันศุกร์เนี่ยอาจจะมีเอซ่าสักคลิปหนึ่งแต่ มาแน่ๆนี่คือวันเสาร์กับวันอาทิตย์นะครับผมจะมาเอซ่าแบบแน่ๆเลยมีคนแบบขอเอซ่ามาเยอะมากๆนะ <laughs> แต่มันต้องมีเวลาให้คิดถึงกันหน่อย ใช่ไหมโอเควันส่วนวันต่างๆเนี่ยผมจะลงแบบเป็นเพลงอะไรอย่างเงี้ยนะเอซ่าอาจจะมีลงไปแซมๆนิดหน่อยเงี้ย เพื่อให้แบบมันไม่จำเจเกินไปนะครับผมว่าช่องเราถ้ามีแต่เอซ่ามันก็จำเจเกินไปผมจะพยายามเอาแอปอื่นมาเล่นด้วยนะตอนนี้ก็กำลังคิดคิดอยู่ว่าเอาแอปอะไรมาดี <laughs> ก็ลองปรับกันไปนะครับผมใครแนะนำอะไรเข้ามาก็แนะนำกันเข้ามาได้เอาติชมกันเข้ามาได้นะครับผมจะเอาไปปรับปรุงนะฮะก็มา ไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเลยครับผม
ค่ะ
เฮ้ยชื่อภาษาจีนทำไมถึงพูดภาษาไทยเนี่ย
สวัสดีค่ะ เอาอ่านออกเหรอ
เอ้ยอ่านไม่ออกก็มันเป็นภาษาจีนอยู่ตัวหนึ่งอะ
อ๋อไม่ชื่อจีนเพราะว่าเรียนที่จีนอะ
เฮ้ยตอนนี้อยู่ไหนอ๋อ
ตอนนี้อยู่ไทยแล้ว
อ๋อขอคำหนึ่งได้ไหมขอคำหนึ่ง
อันนี้อายุเท่าไหร่อ่ะ
ผมอายุ17 อยู่เลยครับ
อายุเท่าไหร่แล้วคะ โอ้ยรุ่นน้องเลยนะโถ
เอ้ยรุ่นน้องอยู่แล้วหน้าตาแบบเนี้ย
โอ้โหมั่นใจมากเอาคำว่าอะไรเอาคำว่าอะไร
เอาคำว่า ยังไม่นอนเหรออะไรเงี้ย
โอ้ยยาวนะพูดได้เหรอ
เอ้ย <laughs> พูดให้ผมฟังไงผมไม่พูดตามหรอก
ยังไม่นอนเหรอเหรอ
<laughs> เออ
ก็อาจจะพูดแบบนีหาย不睡觉วะ
<laughs> อีกทีนี่
ได้ปะล่ะได้ปะล่ะ
อะไรหายหายนะแล้วบอกไอ้นี่อ่ะมันแปลว่าอะไรเหรอ
บอกไอ้นี่คือฉันรักคุณไง
รักผมจริงปะเนี่ย
โอ้โห ไม่รู้แล้วนะ นี่มุกเสี่ยวเหรอ
มีมุกแบบแบบมุกภาษาจีนแบบเสียวๆแบบไทยเงี้ยมีไหม
มันน่าจะเป็นประโยคที่ยาวมากอะ
โอ้โห <laughs> มันเป็น
ไม่ใช่แบบเสี่ยวแบบไทยมันเป็นประโยคยาวๆอ่ะ
อ๋อมันยาวเกินเหรอ
ใช่ต้องไปหาในเน็ตเอา
<laughs> เฮ้ยแล้วนี่พี่อายุเท่าไหร่กันครับเนี่ย
19ค่ะ
โอ้ พี่คนข้างๆดูง่วงๆแล้วไม่นอนเหรอครับ
ฟังแม่งพูดอยู่แล้ว
เป็นผู้ช่วยในการเล่นแอป
อ๋อ
อายุ17เล่นแอปอะไรอย่างงี้แหละ
อ่ะ17ก็เล่น <laughs> มันเล่น
เล่นทำอะไรอ่ะนี่คือเล่นเล่นเพื่ออะไรอ่ะ
นี่ไงเล่นเพื่อเจอพี่ไงเล่นเพื่อมาเจอพี่
จุดประสงค์
นี่มุกเสี่ยวปะ
<laughs> มันแค่พูดไม่ได้เล่นมุกเออ
เด็กสมัยนี้อ๋ออ๋อ
แค่พูดแค่พูดอ่า
ขอสักเพลงร้องให้ฟังหน่อย
สักเพลงเหรอ
ขอที่มั่นใจที่สุดว่าร้องเพราะ
จัดไป อ่าได้
เพลงไทยนะ
เฮ้ยเพลงนี้ผมเพิ่งฝึกเลย
อ้าวงั้นจัดมาจัดมา
เออ
เริ่มเลยเริ่ม
ให้คำสัญญาว่าจะไม่ไปไหนขอรับรองให้เธอเป็นคนสุดท้าย แม้ต้องเจอ ที่มัน หลายโปรดฟังไว้ อะไรหัวเราะอะไรอ่ะ
เปล่าเปล่าเมื่อกี้เห็นมัน
เขินเลยเนี่ยหัวเราะปุ๊บเขินแหละเออไปไม่ถูกแล้วเนี่ย
ไปประกวด
อันนี้เป็นท่อน intro ต้องฟังด้วยต้องฟังด้วย เพียงให้รู้ว่าอยากขอบคุณที่เธอนั้นยังไม่ไป ไหน ปาฏิหาริย์บันดาลเราสองให้
คนนี้
กุมหัวใจกันเอาไว้ แม้ว่าฉันจะเลวหรือร้ายยังไงเธอยังรักและพร้อมเข้าใจ ที่ฉันเป็น แค่บางครั้งฉันยังสับสน ทำไมไม่รักฉันไร้เหตุผล บางครั้งก็ดีให้ชื่นหัวใจบางทีก็หนีฉันไปเสียไกลว่าเว อะไรวะเนี่ย วัน
ทำไมวะ
ตอนที่หกล้มในวันเวลา เธออยู่กับฉันไม่หายไปไหน ฉันขอให้เธออะไร
มึงถามกูทำไม
ขำ
ต่อต่อ
อะไรเหรออะไรเหรออะไรนะไม่ได้ยินอ่ะ
ไม่เพื่อนเพื่อนกวนอ่ะก็เลยขำ
จบเลย
ทำไมไม่ลงไม่เล่นลงแบบ YouTube อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ร้องไม่ร้องไม่เพราะขนาดนั้นโอ้โห
โอ้โหไม่ก็ขายหน้าตาไปด้วย
หน้าตาไม่ได้ดีขนาดนั้นโอ้โห
นายก็ร้องเพราะนะ
ก็ ดีดีสุดเท่าที่เล่นมาแล้วอะ
เดี๋ยวโอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอ
จริงๆคนถ้าคนไทยนี่ดีสุดแล้วเนี่ยที่เล่นมาเนี่ย
จริงจริงจริง นายทายว่าเราอายุเอ้ยไม่ใช่อยู่จังหวัดไหน
โอ้โห จังหวัด
มี
จังหวัดที่มีคนจีนเยอะไหมคนจีนเยอะไหม
70กว่าจังหวัด เกี่ยวที่ไหนดูเนี่ยคนนี้คนนี้ยังพูดจีนไม่เป็น
แถวไหนวะ
อ๋อทายมั่วๆเลยนะอยู่กรุงเทพอะ
เราพูดไม่ได้นะ
อ่ะฮะ
กรุงเทพ ภาคกลาง
อยู่ใกล้ๆกรุงเทพอ่ะ
ชิบหายแล้วไม่ได้จำแผนที่ไทยมาด้วยนี่
มันใกล้มากเลยนะมันใกล้กรุงเทพมาก
แค่กรุงเทพด้วยเหรอโอ้โหต้อง
ที่แบบ
search ก่อนหรือเปล่าเนี่ยผมไม่รู้เรื่องเลยนะเนี่ยแผนที่ไทยเนี่ย
มี ทะเล ทะเลอะ
ฮะ
มีทะเล
ชลบุรี
ใช่ถูกต้อง
เอ้าถูกจริงด้วยอือหือเดาแม่นเกิน
เรียนสายอะไรอ่ะ
นี่ผมโชว์เลยมีป้าย
อะไรช่างฟ้าอุ้ยหน้าไม่เห็นเหมือนตัวจริงเลย
เอ้า ทำไมอ่ะ
หน้าพาต่อยอ่ะในรูป
โอ้
ในรูปแบบเรียน
มันเป็นยังไงเหรอ มันเป็นยังไงเหรอ
หน้า ดูแบบเป็นเด็กเกรียนเด็กเกรียน
เด็กเกียร์โอ้ยก็เหมือนคนเดียวกัน มองกันใช่เวลาอยู่เป็นประจำไม่ว่าจะเช้าหรือว่าจะค่ำผมอาจจะพูดไม่ค่อยเป็นคำพูดดูเป็นลายลุ่มต้องมองคนแต่การกระทำไม่ใช่ว่ามองแค่เพียงผ่านๆว่าความคิดมันสวยงามกว่าสิ่งที่เป็นลายคม แค่งานมองเธอคงไม่อาจเอื้อมเธอร้องเพลงฟังและกันใจคุณนั้นขาดเพียน แม้ในคืนที่ไร้ดาวเพียงได้ให้ไร้แนวเธอส่องแสงสุขสกาวเปรียบเป็นดาวค้างฟ้าอยู่ที่ตรงนั้นฉันไม่กลัวความมืดมิดแม้
ถ้าหลับอย่าว่านะ
สิเธอเออโอ้โห มันน่าเบื่อหรือยังไงจะหลับเนี่ย
ไม่ใช่มันเคิมมันเคิม
โอ้โห ว่าไป
ขอเพลงแบบ ขอเพลงด็อกเตอร์ฟูได้ไหม
ได้มาเลยเพลงอะไร
เธอไม่เคยเป็นแฟนเก่า
โอ้โห
มันจำได้อยู่ท่อนฮุกเออท่อนเออท่อนเออท่อนฮุกเองอ่ะเออ
ลองได้ปะ
เธอไม่เคยเป็นแฟนเก่า ร้องไงต่อวะ
เคยเป็นน้อง
อ่ะร้องดิก็ร้องดิเดี๋ยวผมเล่นกีตาร์ให้ฟัง
ไม่เอาเสียงไม่ดี
เพื่อนเขินไม่ได้
เสียงไม่ดีเลยเราเลยไม่อยากร้อง
ดาวดวงนั้นเธอมันเป็นดาวของเธอกับเขา
เขา
รู้ไห ฉันเฝ้ามองดู คนละเพลงนะอันเนี้ยคนละเพลง
เฮ้ยเพลงเดียวกัน
เพลงเดียวกันเหรอใช่เหรออันนี้
กดไลค์ให้หน่อยดิคุยตั้งนานแล้วเนี่ย
อ๋อโอเค เอาใจไปด้วยเลย
ทำไมไลค์เธอเยอะจังอะ
เฮ้ยไม่รู้เขากดไปเลยอ่ะ
นี่คือร้องเพลงให้ทุกคนที่ผ่านมาฟังเลยเหรอ
เฮ้ยนี่พี่คนแรกเลยนะที่ได้ฟังอ่ะ
ได้ยินไหม
เคยดูปะเคยดูปะเรื่องนี้
วันพีซเหรอ
ใช่เอ้ยรู้จักด้วยเหรอ
ชอบดูการ์ตูนเหรอ
ชอบชอบชอบถ้าชอบกว่าการ์ตูนก็คงเป็นพี่อ่ะ
สไลด์เอาเพิ่งรู้ว่าเดี๋ยวเกิน
<laughs> นั่นแหละเออ
เดี๋ยวเออ เดี๋ยวเออ
แล้วนี่พี่ไม่มีแฟนอ่ะครับเนี่ยมาเล่นเนี่ย
มีแล้ว สวัสดีค่ะ
ดีครับ
ทำอะไร ทำอะไร
นั่งนั่งเล่นครับพี่อ่ะ
พี่นั่งฟังเพลงอยู่
เฮ้ยฟังเพลงผมป่ะผมก็เล่นเล่นกีตาร์อยู่เนี่ย
จริงเหรอ ดีดกีตาร์ฟังหน่อย
มา รักก็คือรักหลงก็คือหลง จะถามชาวประมง ก็คงไม่เข้าใจ เพราะฉันมันเป็นวันที่เกิด คือน้ำตาใจสลายแหลกลงไป ตาเธอเลย ฉันก็แค่กลัวว่าจะมองไม่ชัดที่จะพูดอาจจะดูไม่ดีนักได้โปรดขยับขาเธอเป็นรูปตัว M L ช้าช้าๆให้เป็นรูปตัว M เริ่มจากข้างขวาและขยับข้างซ้ายนั่งตรงนั้นเธอไม่ต้องไปไหนได้โปรดขยับขาเธอเป็นรูปตัว M L ช้าช้าให้เป็นรูปลองคิดถึงหนูสักครั้งเธอเพียงไม่มีใคร ขอถามพี่หน่อยได้ไหมในใจมีผมบ้างหรือยังเปิดใจให้หน่อยได้ไหมถ้าพี่ก็คิดเหมือนกัน แค่เห็นตอนพี่ชิยิ้มผมก็ละลายทั้งหัวใจ
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
เฮ้ย พูดแบบนี้ต้องรักแล้วป่ะ
เฮ้ย ได้เหรอได้เหรอ
เฮ้ยโอ้โหพี่สวยเกินสวยขนาดนี้ไม่มีแฟนเหรอครับเนี่ย
ทำไมมีแต่คนถามแบบนี้อ่ะ
โอ้โห หน้าตาแบบนี้ ก็ไม่แปลกหรอกน่ารักไงน่ารัก
โม้แล้ว
โอ้ยไม่โม้นะ น่ารักสุดที่เล่นแอปมาแล้วเนี่ยจริง
ไม่เชื่อไม่เชื่อหรอก
ๆเอา ไม่เชื่ออีก พี่ชื่ออะไรครับชื่อแพรเหรอ
ใช่
เฮ้ย
และนี่น้องชื่ออะไร
ผมชื่อเอกครับ
ชื่อเอเหรอฮะ
เอก
เอก
ใช่
อ๋อ อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
อายุผม19เชื่อป่ะว่า19อ่ะ
ไม่เชื่อ ไม่เชื่อ
ให้ทายอ่ะ
เพราะว่าประมาณ16 17อ่ะ
เฮ้ยเก่งจังเลยวะ
ถูกเหรอ
ใช่17 17
เอ้ย
แล้วพี่อ่ะให้ทายนี่น่า23นะ
ไปไกล
ใช่ไหม20อ่ะ20กำลังพอดี
เออใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมเฮ้ยเห็นปะเก่งอ่ะคนเนี้ย กลัวเธอรำคาญเวลาที่ฉันนั้นจะโทรหา รบกวนเวลาของเธอหรือเปล่า ที่ชอบใจน้อยงอนให้เธอง้อ เพราะว่าฉันเหงา ก็โลกของฉันนั้นมีแต่เธอ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยรับโทรศัพท์รู้ไหมคนดีฉันนอนไม่หลับ อย่าหายกันไปแบบนี้ หายเลย วิพี่ พี่นี่สเปคผมเลยนะเนื้อคู่ผมเลย เนื้อคู่แหละแบบต้องไปผ่าละเนื้องอก <laughs> หยอกหยอกหยอก โอ้อร่อยเลยไม่สนแล้วตอนนี้ อิ่มชื่ออะไรครับชื่ออะไร
ชื่อจอย
ฮะ
ชื่อจอย
ที่รักอ๋อชื่อที่รักโอเค <laughs> ได้ป่ะได้ป่ะมุกนี้มุกนี้
เราชื่ออะไร
ผมอ๋อผมชื่อ ตัวเอง ขำขำโอ้โหนี่มากินข้าวตอนนี้โอ้โห
อยู่แถวไหน
สุดจริงๆไป
ไม่ได้กินข้าว ไม่ได้กินข้าว
กินอะไรเหรอกินอะไร
ยำขนมจีน
อ๋อยำขนมจีนอิ่มปะน่ะอิ่มปะ ถ้าไม่อิ่มเอาผมเป็นของหวานก็ได้นะ โอ้โหอ้วกเลย ใจเย็นพี่ชื่ออะไรนะกอย
กลัวโดนจับ
ชื่อกอยชื่อจอย
จอย
จอยอ๋อจอยเกมใช่ไหม โอ้โหอยากเล่นเลยอยากเล่นเกมเลยนะ หยอกหยอกเออเฮ้ยเนี่ยผมมาเจอพี่ปุ๊บนี่ผมรู้สึกไม่ค่อยดีเลย
ทำไมอ่ะ
ความรู้สึกดีๆให้พี่ไปหมดแล้ว <laughs> เป็นไงมุกนี้ให้กี่คะแนน ได้เลยนะมุกนี้ได้เลยนะ
มุกนี้ได้มุกนี้ได้
อ่า ผมร้องเพลงให้พี่ฟัง เพลงนี้มอบให้พี่เลย
จัดมา
ก็เพื่อวันไหนจะเข้ามามองใจดวงนี้จะยอมเป็นที่สองแต่ติดที่เงินพวกนี้ยังไม่พอไม่พอใจทั้งใจผมยกให้คุณคืนจะคืนยังฝันละเมอแต่ว่าใจยังแพ้คนใส่ท้องกับปากนิดจมูกหน่อย โอ้ยมันกินใจช่วยน่ารักเบาๆหน่อย โอ้ยเธอเกินไปสตาร์บัควันละหน่อยขนมจีนวันละหน่อย เดี๋ยวผมพา ไปน่ารักไกลๆหน่อย โอ้ยจะมาตายติดที่ฉันไม่มีตังค์ไปเลี้ยงนมจีน กินด้วยกินด้วย สิงสิงซ่ามาเชียว
แก้วสิงหรือใส่น้ำเปล่า
เอ้ยใช่หรือเปล่าอ่ะใช่หรือเปล่า
เออน้ำเปล่าเนี่ย
อืม พี่อายุเท่าไหร่อ่ะเนี่ยอยากรู้นะเนี่ยอยากรู้จริงๆนะ
อ้าวแล้วอายุเท่าไหร่
ให้ทายหน้าอย่างผมอายุเท่าไหร่
ถ้าไม่รุ่นเดียวกันก็น่าจะสัก17 18
เอ้ยผมว่ารุ่นเดียวกับพี่เอ้ยรุ่นเดียวกันว่าไงเพื่อน อยู่ปีอะไรแล้วเนี่ยอยู่ปีอะไร
ปี
อ๋อปี 2020นะ2020ผมรู้สองปีนี้ปี2020ใช่เลยใช่เลยอย่าเถียงอย่าเถียง
ปีถ้าเรียนอะปี
เพิ่งฉลองปีใหม่ไป6 เดือนที่แล้วอะเพิ่งฉลองปีใหม่ไปอย่าเถียง ตกลงอายุเท่าไหร่เนี่ยอายุเท่าไหร่ โอ้เครียดเลยจะบอกอายุทีหนึ่งเครียดอือหือเกาหัวแป๊บ
เออ มีคนถามอายุแล้วเครียดเลย
อายุเท่าไหร่
21
อ่า21ก็ปกติทำไมอ่ะ
แล้วอายุเท่าไหร่
ผมอายุ17อยู่เลยครับ
อืม
<laughs>
ไม่เชื่อหรอก
เอ้า ไม่เชื่อเหรอ
เออ
นี่ผมเตรียมมาละ บัตรป้องกันตัวผมว่าอายุ17จริงๆบัตรนักเรียน นะ สาขาช่างไฟฟ้า
นึกว่าสาขาช่างซ่อมใจ
เอ้ยพร้อมไปซ่อมนะพร้อมไปซ่อมนะ
เรียนอยู่ที่ไหน
อ๋อผมอ๋อผมกะจะย้ายแล้วอะย้ายไปในใจพี่อะ เฮ้ย ไปดีกว่า
โอ้โห พร้อมโอนหมดบัญชีก็โอน
โอ้โหบัญชียังว่างอยู่เลยครับพี่โอนมาเลย
ให้ figure วันพีซหมดตู้เลย
ไหนมาดูหน่อยอยากเห็น
บอกอาลูก
หยิดเค โบอา
หนึ่งแมท
อื
แมวทอง
มโอ้ อืม อย่าให้รู้จากที่บ้านนะเดี๋ยวผมไปขโมยให้หมดเลยเนี่ย
BTS อ่อนนุชจ้าหนู
มีมินเนี่ยนด้วย
ตัวนี้สวยเนาะ
เฮ้ยสวยสวย สุดจัดอ่ะ
แน่นอนนี่ไอ้ตัวเด็กบ้าไอ้ตัวเด็กน่ารักอยากโอนเงินทั้งหมดบัญชีให้หมดเลยอะ
เฮ้ย โอ้ ยว่าไป
ว่าไป
ไปว่าไปไป
กูได้กินอะไรแปลกๆวะ
เพียงให้รู้ว่าอยากขอบคุณที่เธอนั้นยังไม่ไป ไหนอย่าเพิ่งปัดนะอุตส่าห์ร้องเพลงนี้
ที่มันกินอะไรนะอะไรวะแกงหน่อไม้ปะ
โอ้โหไม่สนกูเลย
ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อที่รักครับ หยอกหยอกชื่อเอกครับชื่อเอก
เธอ มีไอจีปะ
โอ้โห เดี๋ยวพี่รีบเหรอครับเนี่ยใส่ underscore ผิดหรือถูกไหมเนะ
เอก เอกเหรอ
ครับ เอกสิทธิ์เอกสิทธิ์
อ๋อเอกสิทธิ์
เอ้ยทำไมไม่เห็นหน้าเลยเห็นแต่หน้าผาก
ฮะ
อยากเห็นหน้าครับอยากเห็นหน้า
ได้แต่งหน้า
โอ้ยไม่ต้องแต่งหน้าหรอกครับสวยอยู่แล้ว
เอ้ยเดี๋ยวเราฝากไอจีไปนะ
เดี๋ยว อือหือ ใช่เลยคนนี้แม่ของลูกแม่ของลูกเลย
ใช่เลย แม่ของลูกเลยล่ะ
ใช่พี่พี่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
ลูกคนไหนอ่ะ
อายุเท่าไหร่ครับ
19เอง
โอ้ย เท่าเท่ากัน <laughs> ตรงไหนวะ
แล้วเท่าไหร่
ผม 17ครับ17
อ๋อ
เด็กเด็กกว่าเออเด็กกว่า2 ปี โอ้โห ทำไมพี่สวยจังเลยครับ <laughs> พี่อยู่กับใครเนี่ย
ฮะ
อยู่กับใครเหรอ
อยู่คนเดียว
อ๋อจริงปะเนี่ย ไม่ใช่ว่าหันกล้องไปอีกด้านหนึ่งเป็นมีผู้ชายอยู่นี่ไม่ใช่นะ
แล้วอยู่กับใครนะ
ผมอ๋อผมก็อยู่กับพี่ไง
เอ้ยง่วง
มานอนมานอนมานอน เดี๋ยวกล่อม
อืม ชอบวันพีซเหรอ
เฮ้ย วันพีซอีกแล้ว ทักวันพีซทุกคน
อ้าว
อ้าว ปัดเฉยฉันขอแค่เศษหนึ่งในหัวใจในหัว
ให้ทั้งหมดเลย
ลึก ที่
ใจเย็น ใจเย็น
ให้ทั้งหมดเลยเหรอ
เป็นผู้ชายหรอเป็นไปได้
โอ้
ไม่เคยพูด
ย
เข้าใจผิด
ว่าไป โอ้ทำไมมืดจังเลยเนี่ยนอนแล้วเหรอ
ใช่แล้ว
ก็ตั้งแต่ตอนที่บอกว่าให้ทั้งใจเลย ทำไมเธอเป็นคนใจง่ายจังเลยอ่ะ
พอดีว่ามีหลายดวง
เดี๋ยว
แบ่งให้น้องสักดวงเอาไว้ไม่เป็นไร
มีหลายดวงด้วย
เราแบบนี้ให้น้องได้ไหม
ฮะอะไรนะครับ
เดี๋ยวมัน
อะไรล่ะครับเนี่ย
เอาอย่ากดเยอะสิ
เธอบอกว่าให้ทั้งหมดเลยไง
ขอเพลงหน่อย
ขอเฟซเลยเหรอ
ขอ
ขอเพลง
เพลง music อ่ะ
ขอ music โอเคได้ยินเป็นเฟซเออเพลงอะไรขอเพลงอะไร
พวกพี่เน้นเลขบัญชีพอดีว่ารวยมาก
ใช่ มา พร้อมเพย์
0653674090โอนมา
เอาพี่ร้องไปเมื่อกี้อ่ะให้ฉันได้ดูแลเธอได้ไหม
โอ้ยเพลงเมื่อกี้มันเป็นเพลงพี่อิวอะฟังเหรอ
นะ
โออะไรนะ
พี่อิวเพลงของพี่อิว
เพลงนี้ไม่
ไม่ใช่ เอ้ยรู้จักเพลงกลัวเครื่องบินไหม
รู้
อ่ะเล่นเพลงนี้สิ
โอเค
เอามันมีด้วยเหรอ
จัดไป
อะไรวะชื่อเพลง
เพลงใหม่
แหน่ปะแค่ intro ก็รู้แล้วว่าใช่
ร้องด้วยสิ
ฮะ
ร้องด้วยสิ
เหมือนตอนเครื่องบินมันกำลังบินขึ้นไป จะรู้ไหม ในใจของฉันกลัวจะตาย อ๋อ ขอเพียงเธอคอยจับมือฉันกุมเอาไว้ อบอุ่นใจ ไม่กลัวสิ่งใดเมื่อฉันมีเธอ เพราะว่าฉันมันเกิดมาแบบนี้เกิดมาแบบนี้คน มันใช่เหรอ
เดี๋ยวจะ
ฉันจองทำสอนรอบตัวทุกทีนั้นมีแค่เพียงเราและจะบอกว่าฉันอย่ากลัวความกลัวนั้นเป็นแค่เพียงเงาฉันใช้เวลาไต่ตองก็ลองไม่ใช่แค่เพียงเดาไม่เหมือนใครเขาที่มั่นใจ
ผมกับพี่ เอาผม
ติดมันตรงที่ฉันนั้นไม่ทันสมัยไม่เคยเข้าใจข้าวของเครื่องใช้และกลัวความสูงนี้จะได้เรื่องไหมแต่เธอก็ไม่เคยเห็นเป็นเรื่องใหญ่ เหมือนตอนเครื่องบินมันกำลังบินขึ้นไป เธอรู้ไหม ในใจของฉันกลัวจะตาย โอ้ ขอเพียงเธอคอยจับมือฉันกุมเอาไว้ อบอุ่นใจ ไม่กลัวสิ่งใดเมื่อฉันมี เธอ คนอย่างฉันนั้นมันก็อย่างเดิมมันก็อย่างเดิมเดินซับซ้อนกับคนบนทางเดินคนบนทางเดินจนวันที่ฉันได้พบคนอย่างเธอเจอคนอย่างเธอและเธอได้เข้ามาทำให้ชีวิตไม่เป็นอย่างเคยอย่างเคยฉันไม่ได้เจ๋งอะไรอย่าไปฟังที่ใครเขาพูดกันฉันเพียงต้องการแค่เธอนั้นคอยกุมมือฉันทุกวัน แค่คำที่เธอบอกรักยังคงจดจำไว้ทุกคำอยากได้ยินมันซ้ำสักครั้งหนึ่งติดมันตรงที่ฉันนั้นไม่ทันสมัยไม่เคยเข้าใจข้าวของเครื่องใช้และกลัวความสูงนี้จะได้เรื่องไหมแต่เธอก็ไม่เคยเห็นเป็นเรื่องใหญ่ เหมือนตอนเครื่องบินมันกำลังบินขึ้นไป เธอรู้ไหม
จะลอง
ในใจของฉันกลัวจะตาย
จริงเลย
ขอเพียงเธอคอยจับมือฉันกุมเอาไว้ อบอุ่นใจ ไม่กลัวสิ่งใดเมื่อฉันมีเธอ อบอุ่นใจ ไม่กลัวสิ่งใดเมื่อฉันมีเธอ มองจะไม่เห็นเดือนมองจะไม่เห็นดาวแต่บนหัวใจ Girl you make me smile และเมื่อไรที่กลัวตื่นตระหนกทุกคราแค่จับมือฉันไว้ Girl you make me proud oh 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 อ้าว
เย้
ตั้งใจฟังเกิน
เอ้า
เงียบกิ้งเลย
ให้พี่ตะโกนแทรกเหรอ
พวกพี่เป็นคนรับฟังแบบมีมารยาท
เย่เย่เย่อย่างเงี้ยเหรอ
อ๋อ โอเคเส้นผมอันเพียวสวย เปียกตาสะท้อนแสงไฟมันทำให้ผมคลั่งไคล้ หลงไหลในเธอ ทำได้แค่มองและยิ้ม แอบคิดบางอย่างในใจ จะเกินไป ไหม ถ้าจะชวนเธอไปเที่ยวที่เส้นขอบฟ้า นั้นมีแต่แสงลำลา และจะเกิดอะไร ถ้าจะกุมมือเธอไว้ในกาย เธอไม่รอไป นักอีกสักพักอยากจะรักอยากจะรู้จักเธอดีกว่านี้ อยากจะมอบให้เธอแต่สิ่งดีๆ ตราบที่มีลมหายใจ จะเร็วจะช้าแค่อยากให้รู้ว่าในคืนนี้ฉันขอให้เธอได้จำเอาไว้ ถึงแม้ว่ามันจะนานเท่าไร แต่ลมสุดท้าย เราจะไปพร้อมๆกัน